รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจ้าสัวหัวดิจิทัล
เจ้าสัวหัวดิจิตอล
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
หรือคุณครูมือถือครับ
รายการของเรานะครับต้องการจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของประชาชนคนไทยในทุกๆอาชีพนะครับ เพื่อให้มีความเป็นดิจิทัลมากยิ่งขึ้น สอดรับกับสภาพแวดล้อมในปัจจุบันครับที่เราใช้ทุกอย่างแบบโลกออนไลน์กัน
ใช่ครับผมฮะ
นะฮะก็ดำเนินรายการมาจนกระทั่งจะครบปีแล้วครับ เหลืออีกสองตอนสุดท้ายนะครับ
ครับ
ก็จะถือโอกาสเอาช่วงนี้เนี่ยสรุปสาระใจความสำคัญ
ครับ
ที่เราพูดมาตลอด ห้าสิบ ตอนที่ผ่านมานะครับ
โอ้โห
มาย้ำอีกทีหนึ่งว่า
ครับ
ในกรณีที่เราไม่ได้พูดถึงอาชีพที่ทุกคนทำอยู่ อาจจะพูดได้ไม่ครบ
ไม่ได้ครบครับ
นะฮะแต่ว่าคุณสามารถนำเอา skill เหล่านี้ไปใช้ดัดแปลงเข้ากับสภาพการทำงานของคุณได้
หลายๆอย่างมันก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่ครับ
skill ในการทำงาน
ห้า
หรือในเชิงเครื่องไม้เครื่องมือดิจิทัลที่มันอาจจะมีการเอาไปใช้และดัดแปลงอย่างที่พี่หลามบอกนะครับผมฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ปัจจัยสำคัญที่ควรมีในโลกออนไลน์ คือก่อนที่จะมี skill นะครับ เราต้องมีปัจจัยสำคัญให้ครบก่อน
ครับ ครับ
นะฮะ วันนี้เราจะลงไปถึง basic สุดๆ เลยก็คือต้องมีเน็ตก่อน
แน่นอนฮะ
อันดับแรกคุณจะเข้าสู่โลกออนไลน์ได้คุณต้องมีเน็ต
อันนี้สำคัญมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น
ต้องมีอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตที่บ้านนะหรืออินเทอร์เน็ตในเวลาที่จะเคลื่อนที่ออกไปอย่างภายนอก
ครับ ครับ
คือบางทีเราบอกว่าโอ้ยเน็ตบ้านเราก็ใช้ได้เฉพาะบ้าน ออกไปนอกข้างนอกสำนักงานเราก็มีเน็ตมือถือ
อ่า ใช่
ที่ปัจจุบันตอนนี้กำลังเข้าสู่ยุค ห้าจี
โอ้โห นี่กำลังคุกรุ่นเลยช่วงนี้
นะฮะ คุกกุ่นเลยจะบอกว่าเน็ตไม่มีในในเวลาอยู่นอกบ้านนี้คงเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ละตอนนี้มันก็มีเครื่องไม้เครื่องมือให้พร้อม
ใช่ ใช่ครับ อุปกรณ์ต่อมาครับเรื่องพอมีอินเทอร์เน็ตแล้วนะฮะ
ครับ ฮะ
หลังจากที่ทุกคนแต่ต้องดูแลระบบอินเทอร์เน็ตคุณด้วยนะ บางคนอาจจะมีเป็นอินเทอร์เหนื่อยแทน
ครับ อินเทอร์เน็ต
<laughs> จากอินเทอร์เน็ตเป็นอินเทอร์เหนื่อยแทนคือเน็ตมีแต่ไม่วิ่ง
ครับผม เออ
นะฮะ ก็ต้องดูแลระบบ network ของตัวเองให้ดีนิดนึง
ครับผม
นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์เนี่ย
ฮะ
คือสมัยก่อนจะทำอะไรบนโลกออนไลน์ก็ต้องมีคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้อ่ะมันไม่ มันไม่จำเป็นละ
คือไม่จำเป็นละ
มีแค่มือถือเครื่องเดียวก็ไปได้
เดี๋ยวนี้มือถือเนี่ยเก่งมากนะพี่หลาม
เก่งระดับเดียวกันกับคอมพิวเตอร์แล้ว
โอ้โห บอกว่ามือถือตัวเราประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาทเนี่ย
ฮะ
ซี พี ยู เนี่ย advance ไปเยอะมากแล้ว
ครับ นี่ครับ
นะครับผมนะฮะ กล้องก็มีตั้งหลายตัว
ใช่
นี่นี่ถ้ากล้องมือถือเนี่ยถูกนำมาใช้มากกว่ากล้องที่เราซื้อเป็นกล้องเดี่ยวๆอีกนะ
ใช่
แล้วถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ถือว่าคุณภาพก็ไม่ธรรมดา
ครับ
อาจจะต้องเลือกนิดหน่อยว่าเอาเครื่องไม้เครื่องมืออื่นมาเสริมช่วย
อ่า
อย่างเช่น เวลาเราใช้มือถ่ายเนี่ยมือเราอาจจะไม่นิ่ง
อ่าอาจจะต้องมีกันสั่นนิดหน่อยอ่าหรือมีขาตั้งกล้อง
ก็อาจจะมี กันสั่นนะฮะอ่าแบบทำให้นี่มีขาตั้งกล้อง
อ่า
มีอย่างอื่น เช่น อะไรที่ลงทุนไม่แพงแต่คนจะมี เช่นไมโครโฟน
อ่า
อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ถูกมากพี่หลาม
ฮะ ถูกหลักร้อย
หลักร้อย
เสียงดีด้วย
เสียงดีด้วยนะฮะหาซื้อได้ในอินเทอร์เน็ตเลย
นะฮะ สมัยเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยพวกผมเนี่ยกว่าจะได้ไมโครโฟนดีๆมาสักตัวหนึ่งเนี่ยต้องเสียเงินเป็นหมื่น
โอ้โหนะ คือไม่ได้ถูกเลยนะ แต่ยุคนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือใหม่
ครับ ครับ
นะเริ่มมือสมัครเล่น
ครับ
หัดทำคลิป
อ่า
อุปกรณ์พวกนี้เดี๋ยวนี้มีหาซื้อได้ไม่ยาก
ใช่พอมีอินเทอร์เน็ตมีอุปกรณ์ครบนะฮะทีนี้เป็นเรื่องสิ่งที่คุณจะต้องเสริมสร้างเข้ามาแล้วนะฮะ
ครับ ครับ ฮะ
อันดับต่อมาคือในเรื่องของความสามารถในการค้นหาข้อมูลนะฮะหรือว่า
โอ้
search ข้อมูล
อันนี้สำคัญ
นะฮะคือ <coughs> ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่า เราเกิดมาเนี่ยไม่ได้มีความรู้มาตั้งแต่เกิด
ถูกครับ เราจะรู้บางอย่าง
เราทุกคนก็ผ่านการเรียนรู้มาทั้งชีวิต
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วพอเวลาเราเข้าสู่โลกออนไลน์เราอยากรู้อะไรเราต้องค้นหาข้อมูลได้ศึกษาหาวิธีการได้ทำได้ด้วยตัวเอง
ใช่เลยครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นการใช้การค้นหาข้อมูลเนี่ยเป็น skill แรกๆเลยที่คุณควรมีนะ
คือต้องเป็นคนที่คอย <coughs> เรียกว่าอยากรู้อยากเห็นหน่อย
ครับ
แล้วก็ตั้งคำถามให้ตัวเองเสมอเลย <coughs> ก่อนที่เราจะเตรียมคอนเทนต์หรือข้อมูลเพื่อไปทำงานต่อ
ใช่ครับ
ซึ่งบนโลกใบนี้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีสารพัดเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นทั้งข้อมูลในภาษาไทย
ฮะ
อาจจะมีบ้างในข้อมูลที่มีในภาษาต่างประเทศ
ครับ
เครื่องมือบนอินเทอร์เน็ตก็ช่วยแปลได้ระดับหนึ่ง
ได้
นะฮะช่วยแปลได้นะพี่หลามนะ
สบายมากครับ อยากอยากแปลอะไรก็พิมพ์เข้าไปเลยครับว่าอยากแปลภาษาเดี๋ยวเขาก็จะมีบริการแปลภาษาอยู่ในนั้นให้
ฮะ นี่เลยนะฮะ
นะ
มีทั้งแบบอัตโนมัติด้วยนะ
โอ้โหแปลแบบเป็นคำพูดยังได้เลย
โอ้โห Google Translate เนี่ย
ฮะ
มาจะกี่ภาษาแปลได้หมด
ใช่
นะครับผม
นะฮะ
อ่า
มีความสามารถในการค้นหาข้อมูลแล้วเนี่ยเวลาคุณอยากรู้อะไรคุณก็จะสามารถหาได้นะครับเสร็จแล้วเวลาคุณอยากทำอะไรให้นึกถึงแอปพลิเคชัน
ครับ อ่า
แอปพลิเคชันเนี่ยบางทีเราก็ไม่ใช่คนที่จะรู้จักแอปทุกแอป
ครับ
ผมเองนี่ก็ไม่ได้รู้นะมาทำรายการเนี่ยจะพูดถึงอาชีพนี้ผมก็ต้องไปศึกษาว่าเอ๊ะอาชีพเนี้ยเขามีแอปอะไรที่เขาใช้กันอยู่
อืม ครับผม
แล้วก็เอามาแนะนำคนที่ยังไม่เคยใช้อีกทีหนึ่ง
นี่ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
บางทีเราก็อาจจะคิดไม่ถึงว่ามันอาจจะมีแอปที่ทำในแบบที่เราอยากจะได้อะ
อืม
ในโลกนี้ก็มี
ก็มีนะ เพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้โลกใน แอปพลิเคชันเนี่ย มันอยู่บนมือถือกับแท็บเล็ตหรือพวกอะไรต่างๆคอมพิวเตอร์เนี่ย
ครับ ครับ
มีเป็นล้านๆแอปเลย
ใช่ครับมีเยอะมาก
นะครับผมเยอะมาก
นะฮะมีแอปที่เราไม่รู้จักอีกเยอะแล้วก็เราไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะฮะเพราะฉะนั้นการค้นข้อมูลแล้วไปค้นหาแอปพวกนี้พอเจอปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนเอามาเสริมศักยภาพมาต่อยอดความเป็นเราได้อีกอะในสิ่งที่เราทำ
ครับ ครับผม มาช่วยได้เยอะมากนะฮะ ช่วยในเป็นทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะฮะ
นะฮะ
แล้วก็มีประสิทธิภาพกว่าเดิมครับ
ใช่ นี่นะฮะแล้วก็ต้องมีโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นเครื่องมือ
อืม อันนี้สำคัญมากเลย
เนี่ยไม่ว่าจะหน้าที่การงานคุณจะทำอาชีพอะไรในโลกนี้ก็ตามแต่นะครับคุณต้องมีโซเชียลเน็ตเวิร์กบางคนเนี่ยปิดตัวเอง
อืม ครับผม ฮะ
ผมเจอเพื่อนคนหนึ่งนะฮะ
ไม่เล่นเลยใช่ไหมครับ
ไม่น่าเชื่อ
ครับ
เป็นอาจารย์สอนด้านอีคอมเมิร์ซ
พูดเป็นเล่น อีคอมเมิร์ซด้วยแล้ว
เคยเป็นพิธีกรรายการไอทีด้วย
แล้วยังไงฮะ
ไม่มี Facebook
โอ้
เพิ่งมาเล่น ไลน์ เพิ่งมาเล่น ไลน์ เมื่อประมาณปีที่แล้ว
อย่างนั้นเลย
ผมแบบ ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เขาบอกเขาเขาเขารู้สึกว่า คือเขาเป็นคนมีความรู้นะแต่เขารู้สึกว่าไอ้โลกโซเชียลเนี่ยมันจอมปลอมหมดเลย
ฮะ
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่จริงเลยแล้วมันแบบผมบอกแต่มองดีๆมันมีประโยชน์
คือเขากลัวว่าเดี๋ยววันๆเขาจะต้องมานั่งไถฟีดอยู่ป่ะ
อ่าคือแบบไม่อยากพาตัวเองเข้าไปในนั้นก็เลยปิดตัวเองไปแต่จริงๆแล้วมีประโยชน์มากครับ
<chuckles> อา ครับผม
อย่าไปมองข้อเสียของมันจริงๆคือทุกอย่างในโลกนี้มันมีข้อดีข้อเสีย
อืม ฮะ
โซเชียลเน็ตเวิร์กก็มีความฟุ้งเฟ้อมีความฟอนเฟะมีความ มีสิ่งที่มันปลุกเร้าเราอยู่ในนั้นทำให้เราไปสู่เรื่องที่ไม่ดีได้
อืม
แต่ถ้าเรามองให้มันมีประโยชน์นะครับ มันพาสิ่งที่เราจะสื่อสารไปหาผู้คนได้
จริงครับ แล้วเราเองอาจจะได้เห็นอะไรที่มัน มันเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้
ใช่
หรือไม่เคยคาดคิดว่า เอ๊ะ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอในโลกของความเป็นจริงวันนี้
อ่า ใช่
คือต้องยอมรับว่าสมมติว่ายิ่งเราเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ฮะ
เราต้องคอยติดตามด้วยนะว่าสังคมในวัยรุ่น สังคมของคนรุ่นใหม่
ฮะ
นะ อย่าง Gen Z หรือ Gen Z เนี่ย เขาไปถึงไหนกันละ
ครับ
ทำให้เราเองจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำอาชีพหรือทำงานของเราอยู่เนี่ย
ฮะ
ประกอบอาชีพของเราเนี่ย มันจะไปตรงกับความต้องการจริงๆหรือเปล่า
ใช่
ถ้าเราแบบไปปิดกั้นหมดเนี่ย ทำให้เราเองอาจจะไป limit ตัวเองเกินไป
ใช่
ทำให้เราไปไม่ถึงกับกลุ่มเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่ควรจะเป็น
ฮะ
ขณะเดียวกันถ้าคู่แข่งเราสามารถใช้เครื่องมือนี้อย่างมีประโยชน์ มีประสิทธิภาพ
ฮะ เขาก็ได้เปรียบ
เราเราก็ตามหลังล้าหลังไปแล้ว
ว่าเราสู้เขาไม่ได้
นะฮะ อันนี้สำคัญนะครับ
นะฮะ ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กให้เป็นประโยชน์
ครับ ครับผม
นะฮะอย่าง Twitter เนี่ยผมอยากรู้เรื่องอะไรด่วนๆนะ
โอ้เนี่ย
ผมกด keyword นั้นปุ๊บนะวิ่งเข้าไปเลยแล้วรู้เลยใครพูดอะไรเมื่อไหร่อยากรู้เรื่องไหนนี่ไม่ต้องไปถามคนอื่นนะ
ใช่เลย มันเร็วมาก
ถาม Twitter
ถูกต้องครับ
นะฮะแล้วมีเหตุการณ์บ้านเมืองเกิดขึ้นฉับพลันอะไรเงี้ย Twitter มาก่อนเลย
อ่า ฮะ คือเหตุฉุกเฉินอะไรที่แบบว่าดูแล้วเรากังวลเนี่ย เราเช็ค Twitter ก่อนจะเช็คอันอื่นเลย
ใช่ ใช่แล้วอยากรู้กระแสผู้คน
นะ ครับ
เราอยากจะพูดอะไรสักอย่างออกไป
ฮะ
อยากเช็ค feedback ว่าผู้คนจะรู้สึกยังไง
ครับ
ยิงมาทาง Facebook ครับ
นี่เลยนะฮะ รับรองเพียบเลย ยาวจนอ่านไม่ทัน
<laughs> รับรองคุณรู้เลยว่าไอ้สิ่งที่คุณจะทำบางทีมีไอเดียอะไรสักอย่างนะคุณมาเผยมันสักนิดนิดหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ฮะ ฮะ
ใน Facebook พอมันไม่ work นะคุณจะรู้เลยว่ามันมีคนมาต่อต้านบอกไม่ work หรอกพี่อย่าทำเลยโอเคล้มเลิก
ใช่
ไปคิดใหม่
หรือคอมเมนต์น้อยมาก อะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับผม
ใช่ นะฮะ บางคนเนี่ยบางอาชีพต้องมีเว็บเลย
ครับ
เพราะเว็บเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของความเป็นดิจิทัล
คือบางคนอาจจะมองว่ามี Facebook แล้วนะ มี Instagram แล้ว มีแล้ว นี่ก็จบไม่ใช่นะ
อ่า
อันนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว เอ่อ สังคมที่เป็นโซเชียลมีเดียเนี่ย
ครับ
มันกึ่ง กึ่ง อะไรกึ่งทางการ
มันเป็นยุคเป็นสมัยของมัน
อ่า เป็นยุคสมัยของมัน
นะ นะฮะถึงแม้บางคนอาจจะเถียงบอกพี่ Facebook สิบสอง ปีแล้วนะ
อ่า จริง
<laughs> ก็จริงครับ Facebook ถือเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่อยู่นานมากนะแต่ก่อนหน้านั้นเราเสียอะไรไปบ้างครับ
อ่า นานมาก ครับไฮไฟ
เราเสียไฮไฟไป
เราเสียอะไรครับพี่หลาม
เราหมดยุคของ เอ็ม เอส เอ็น
โอ้โฮ
เราหมดยุคของอะไรนะโอโออ่ะโอโอ
โอ้โอ
อะไรที่เป็นรูปดอกไม้อะไรนะจำชื่อไม่ได้โอ้ดูดิเก่าจนจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ
จำชื่อไม่ได้ คือเออมันเก่าจนบางทีเราก็ลืมไปเลยนะว่ามีไอ้สิ่งเหล่านี้ในอดีต
<coughs> ใช่ไหมฮะ ใช่
อืม
คือทุกอย่างมันมียุคมีสมัยของมันครับมันจะมาแล้วมันก็จะไปเมื่อถึงเวลา
ครับ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับโลกอินเทอร์เน็ตมาตลอด
ครับ
คือเว็บไซต์
เว็บไซต์เนี่ยยังไงก็ไม่หนีหายไปไหน แล้วก็มันแสดงออกหรือสะท้อนถึงความเป็น เขาเรียกว่า
ครับ
ความเป็น ความเป็นของแท้ ความเป็นความชัดเจนอะไรต่าง
ฮะ
ๆ เหล่านี้ด้วยนะครับนะ
ใช่ฮะ
ยิ่งการที่มีรูปแบบบริษัท
นี่
นี่นะครับ
นะคุณทำงานเป็นองค์กรคุณผลิตสินค้าอะไรก็ตามแต่คุณก็ต้องมุ่งหวังว่าคุณจะขายเป็นห้าปีสิบปียี่สิบปีอยู่กันยาวๆ
อา ครับ
ข้อมูลบนเว็บไซต์ระบบไหนจะมาจะไปเว็บไซต์ยังอยู่
คือมันจะเป็นสะท้อนถึงความน่าเชื่อถือด้วย
ใช่ครับ
ถ้าบอกบริษัทนี้มีแต่เฟซบุ๊ก เอ๊ะ
มาดูมัน
แปลกจังทำไมบริษัทมีแต่เฟซบุ๊กไม่มีเว็บ อย่างเงี้ย
ดูก้องแก๊ง
มันจะดูก๊องแก๊งไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์
ใช่ไหมฮะ
นะครับ
แล้วยุคสมัยนี้เป็นยุคของวิดีโอคุณก็ต้องมี YouTube Channel
ครับ นี่เลย
อ่าทำวิดีโอเนี่ยโพสต์ทั้ง Facebook โพสต์ทั้ง YouTube
ใช่ครับ
นะฮะคลิปวิดีโอเหล่านี้มันก็จะสื่อสารความเป็นเราไปได้มากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะพอพูดถึงเรื่องการโพสต์เรื่องพูดถึงเรื่องคลิปมันก็คือคำว่าคอนเทนต์นั่นเอง
คอนเทนต์นี่
นะฮะ
นะครับ
คอนเทนต์นี่ต้องสม่ำเสมอ
สม่ำเสมออย่างที่บอกพี่หลามเคยพูดว่ามี
นะ
ต้องมีปริมาณ
ปริมาณสำคัญมากในช่วงเติบโตแรกๆนะฮะทำแล้วท้อนะท้อแท้อยู่ในประเทศจีนเท่านั้น
อา ครับผม อา
นะไม่ใช่
ท้อแท้อยู่ที่จีนเท่านั้น
<laughs> ไม่ใช่นะฮะเราต้องทำคอนเทนต์ช่วงแรกๆต้องทำอย่างเยอะๆทำแล้วสม่ำเสมออัดเข้าไปสัปดาห์ละห้าชิ้นสิบชิ้นยิงเข้าไป
นะครับ ครับ เออต่อเนื่องนะ มี ใช่ครับ
ยิงเข้าไปพอเยอะๆปุ๊บเนี่ยมันจะเติบโตของมันเอง
คือทำให้ อ่า คนที่ติดตามเรานะครับ
ครับ
สินค้าเรา ลูกค้าเราจะรู้สึกว่าเนี่ยแอ็กทิฟ
ใช่
แล้วมีการพัฒนาต่อไปในอนาคต เขาก็อยากจะเป็นลูกค้าเราต่อไป
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะเรามีช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เติบโตแล้วคราวนี้เราค่อยมาพัฒนาคุณภาพ
ครับ
อยากจะปรับเปลี่ยนเส้นทางในอนาคตอยากจะชี้ไปทางไหนคุณค่อยบิดไปทางนั้น
อา
นะฮะ
ถูกต้องครับ
ปริมาณใช่ไหมฮะความเปลี่ยนแปลงคือ
ครับ
key ที่สองถ้าปริมาณคือ
อืม ครับผม
key แรกความเปลี่ยนแปลงคือ
ครับ
key ที่สอง
ครับ
ไม่มีใครทำอะไรแบบเดิมแล้วทำได้ดีไปตลอด
คือถ้าทำอย่างงั้นแล้ว เขาเรียกว่าขายได้ตลอดชีวิต
อืม
แสดงว่าสินค้าคุณไม่มีใครเลียนแบบ อันนั้นก็คงอีกเรื่องหนึ่ง
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
แต่ทุกวันนี้อะครับ เราทำอะไรมาขายเนี่ย มันมีคู่แข่งตลอด
ฮะ ใช่เหมือนขาหมูตีสี่
มีคู่แข่งตลอด นี่ไงครับ
ขายมายี่สิบปี
ครับ
พออากงอาม่าไม่อยู่ปุ๊บนะลูกหลานทะเลาะกันกลายเป็นว่าขายไม่ดีเลย
ขายไม่ดีเลย
ก็ต้องเปลี่ยนแปลง
ต้องเปลี่ยนแปลง
จากขาหมูตีสี่ก็กลายเป็นขาหมูแปดโมงแทน
อา อย่างงี้เป็นต้น
เพราะตีสี่ไม่มีใครตื่นมาซื้อแล้ว
ไม่มีแล้วนะครับ หรือไม่ก็เป็นขาหมู ห้าโมงเย็น เพราะว่ามื้อเย็นเนี่ยต้องกินกันแน่นอน
เออ กินกันหนักๆเลย
หนัก ๆ เลย
เล่นเนื้อหนังเลย
คือทำงานเหนื่อย ๆ ไง
โอ้โห
ซัดเลย
ซัดไขมันเข้าไปอบอุ่นร่างกาย
เติมพลัง อา เพราะกลางวันไม่มีเวลามาซื้อ ซื้อตอนเย็น
เห็นไหมฮะ
<chuckles> ครับ
ปริมาณ
ครับ
และการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงสำคัญมากๆถ้าคุณ
ครับ ครับผม
ย่ำอยู่กับที่คุณจะไม่เจริญ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอ
ครับ
คุณจะปรับตัวและไปกับทุกยุคทุกสมัยได้
นี่เลยครับผม
นะฮะ
นะครับ
ในตอนนี้เราฝากไว้เท่านี้ก่อน
ครับ
ช่วงต่อไปคือแอปและเครื่องมือนะครับ
ครับ
เราจะเอาเครื่องมือที่ผมพูดไปแล้วทั้งปี แต่ผมจะเลือกตัวที่มันจำเป็นต้องมีจริง
เขาเรียกว่าเป็นตัวที่ must have เลย
ๆ ต้องใช้
ต้องมีต้องใช้นะครับ
ไม่ใช้ไม่ได้เลยนะฮะ
อา
แล้วมีประโยชน์มากๆ
นะครับ
มาทวนความจำให้ดูอีกทีหนึ่ง ไปดูแอปและเครื่องมือครับ แอปและเครื่องมือที่สำคัญมากๆนะครับที่ทุกคนจะต้องมี
ครับผม ครับ
นะครับตัวแรกเลยผมแนะนำว่าให้มีติดเครื่องเอาไว้เลยนะครับนั่นก็คือ
ครับ
Canva ครับ Canva เป็น Poster Maker ครับคือเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องโพสต์
ใช่ครับ
เราจะโพสต์เนี่ยเราต้องมีภาพประกอบ
ภาพสวย ๆ
อ่าภาพประกอบเนี่ยจะประกอบไปด้วยรูปสวยๆจะประกอบไปด้วยข้อความจะต้องมีลวดลายกราฟิกเสริมลงไป
อืม อืม ครับ อันนี้สำคัญนะ
สิ่งเหล่านี้คือโปสเตอร์
อา ใช่เลยครับ
เราทุกคนต้องทำโปสเตอร์ครับแล้ว Canva
ครับ
เป็นแอปที่มี template หรือมีรูปแบบสำเร็จรูปให้เราเลือกเยอะที่สุด
โอ้โฮ
มันทำให้คุณทำงานง่ายครับ
สะดวก
อยากใส่ข้อความแบบนี้คุณลากมาเลยครับทั้งแผ่นแล้วคุณก็ไปเปลี่ยนข้อความที่อยู่ข้างใน
ครับ อา
มันเป็นเซต ออกแบบไว้เรียบร้อย
ครับผม
ไม่ต้องไปคิดเยอะนะฮะเป็นรูปแบบมาตรฐานที่ช่วยคุณทำงานได้ในระดับหนึ่งเลย
เยี่ยมเลย <clears throat> ครับผม
นะฮะเพราะ
อันนี้ฟรีไหมครับพี่หลาม
ฟรีครับ
ฟรีด้วยนะครับ ควรจะต้องมี
ครับผมแอปตัวที่สองครับชื่อว่า
ครับ
Skitch
Skitch โอ้
Skitch นี่ <coughs> สมมติคุณอยู่บนมือถือ
ครับผม
ใครก็ตามส่งรูปมาให้คุณแล้วคุณอยากจะอธิบายบางอย่างทำลูกศรชี้ตีกรอบหรือตัดแต่งหรือใส่เสริมเติมอะไรลงไปในรูป
ครับ อืม ครับ
วาดบน Skitch นี่ง่ายมาก
ง่ายมากนะครับ
มีเครื่องไม้เครื่องมือครบเลยจะวาดเป็น freehand ก็ได้จะตีเป็นเส้นก็ได้ทำลูกศรชี้
โอ้โฮ ครับ
แล้วแปะรูปแปะข้อความได้ด้วย
ยอดเยี่ยมเลย
เหมือนมี Adobe Photoshop เลยนะอยู่บนมือถือ
<chuckles> ครับผม
แต่ตัวนี้ฟรีๆ Skitch
ส สิ อา
ใช้งานง่าย
ฟรี ๆ ด้วยนะ Skitch ครับ
ครับผมครับ
ครับผม
ตัวต่อมาครับชื่อว่า
ครับ
Buffer
Buffer
ใครที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ
แล้วทำงานผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กคุณต้องมีโพสต์ที่สม่ำเสมอ
อา
นะฮะคุณอาจจะเตรียมงานไว้ล่วงหน้าว่าวันนี้คุณจะโพสต์สิบโพสต์
ครับ
แต่คุณไม่ต้องไปนั่งปล่อยโพสต์ทุกครั้งตามเร็วตามเวลาจริง
โอ้โฮอย่างงั้นน่าจะเหนื่อยนะครับ
ใช่
ครับ
คุณใช้ Buffer ครับ
ครับ
Buffer เนี่ยผมใช้คุ้มมากนะ
ครับ
คือผมก่อนนอนเนี่ยผมก็จะอ่ะพรุ่งนี้นะ
อา
เดี๋ยวเราจะโพสต์รูปนี้ลงเพจเรา
ตอนกี่โมง
เพจนี้มีกี่เพจเพจนั้นมีเท่าไหร่มี Twitter มี
อืม
Instagram เราจะโพสต์อะไรตอนไหนบ้างเรียงไว้เลยครับ
เรียงไว้เลยนะครับ
วางเรียงไว้เลยครับแล้วก็
โอ้จัดการให้ได้หมดเลย
แล้วก็ในเนี่ยในขณะที่เรามาจัดรายการมาพูดคุยเนี่ยโพสต์ผมก็ขึ้น
ครับ โอ้โฮ
โดยที่ผมไม่ต้องมานั่งกดไม่งั้นเราเสียเวลาทั้งวัน
เขาเรียกว่า multitasking แบบมีผู้ช่วยอัตโนมัติ
ใช่เหมือนมีคนคอยจัดการให้โดยอัตโนมัติ
นะ จัดการให้เราเลยนะ
อีกอันหนึ่งก็คือพนักงานสิ่งที่หลายคนกลัวแล้วก็ไม่อยากจะใช้เพราะคิดว่ามันต้นทุนสูงคือ fulfillment
ครับ นี่ไง ครับ fulfillment
มีเถอะครับ นะฮะง่ายมากถ้าคุณขายสินค้านะ
ครับ ครับ
คุณไม่ต้องมีที่สต็อกเก็บเองคุณไม่ต้องมานั่งแพ็คเองนะฮะไม่ต้องวิ่งไปซื้อกล่องไม่ต้องไปซื้อ
เออ ครับผม
bubble
ฮะ
แล้วก็มานั่งแปะสกอตเทปแปะกระดาษกาว
เนี่ย
แล้วก็แบกของไปส่งตามเวลาอีก
นะฮะ โอ้โหนี่แบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ช่วยโลจิสติกครบถ้วน
ใช่เอง
หมายถึงว่าแบบว่าเราอาจจะกำไรน้อยลงนิดหน่อยแต่การจัดการเนี่ยมันสะดวกมาก
อ่าลดกำไรลงนิดหน่อย โอ้โหได้นอนสบายกอดลูก
นะครับ มานั่งห่อเองเนี่ยหลังขดหลังแข็ง
ลูก ลูกก็ไม่ต้องมานั่งบีบ bubble ในบ้านเปาะแปะเปาะแปะเดี๋ยวโอ้ย
ใช่ไหมฮะ เออ
<laughs> นะฮะ
ดีมากเลย
มีไว้เลยครับเครื่องมือเหล่านี้มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตคุณแน่นอน
ครับ
มีให้ได้เลยนะครับที่บอกมาทุกตัว
ครับ ใช้ได้ดีเลย
ได้ใช้ประโยชน์จากเหล่านี้แน่นอน
แจ่มแน่นอนครับ
นะฮะไม่ต้องห่วงเลยครับ
ครับ
อ่ะช่วงต่อไปสกู๊ปพิเศษ เตือนภัยกันมาตลอดทั้งปีมาดูซิว่าช่วงปลายปีนี้เราจะเตือนภัยอะไรกัน
ครับผม
ไปพบกับเตือนภัยไซเบอร์
การประกอบอาชีพของคนเจเนอเรชันใหม่ ซึ่งเกิดในยุคที่เทคโนโลยีมีความเฟื่องฟูอย่างยิ่งยวด การทำงานหรือการใช้ชีวิตต่างๆ แทบจะต้องมีเรื่องออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ และไม่ต้องการการปรับตัวใดๆ ซึ่งก็ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนทำธุรกิจที่จะผลักดันให้สินค้าหรือบริการออกสู่สายตาผู้คนมากขึ้น ขณะที่อาชีพที่ไม่เกี่ยวข้องกับการขายของ เช่นตำรวจ นักวาดรูป คนใช้แรงงาน คนขับรถเป็นต้น ก็ยังสามารถใช้เครื่องมือหรือเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อแก้ปัญหาและช่วยทำให้สำเร็จลุล่วงได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามากนัก สำหรับคนที่ต้องปรับตัวเข้าสู่ความเป็นดิจิทัลนั้น อาจต้องมีการทำความเข้าใจและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง เพื่อให้ตนเองนั้นสามารถดึงเอาความสามารถของเทคโนโลยีที่มีอยู่ออกมาใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตลอดจนต้องมีการเรียนรู้ที่มากกว่าคนที่มีทักษะอยู่แล้ว และแน่นอนว่าการจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั้น ความพร้อมเป็นสิ่งสำคัญ คนพร้อมเครื่องมือพร้อม โดยเริ่มจากการสำรวจตัวเองก่อนว่า เรามีอุปกรณ์หรือเครื่องมืออะไรที่พร้อมจะเป็นคนทันดิจิทัลหรือยัง หนึ่ง อุปกรณ์สำหรับออนไลน์ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์ มือถือ แท็บเล็ต สิ่งเหล่านี้คืออุปกรณ์พื้นฐานที่นำเรามาสู่โลกออนไลน์ เพื่อจะเพิ่มความ smart ความเป็นดิจิทัล เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนทำธุรกิจในยุคนี้ ปัจจุบันอุปกรณ์เหล่านี้มีราคาไม่แพงเหมือนสมัยก่อน และมีตัวเลือกมาก มีหลายยี่ห้อให้เลือกใช้ตามความพอใจ สอง การใช้แอปพลิเคชัน มีอุปกรณ์แล้วต่อไปก็ต้องใช้แอปพลิเคชันให้เป็น โดยเริ่มจากเรื่องพื้นฐาน อย่างการดาวน์โหลดแอป การติดตั้งแอป การใช้งานแอปเบื้องต้น ส่วนใหญ่ผู้ใช้งานที่ต้องมาเรียนรู้ฝึกฝนทักษะดิจิทัลกันใหม่ ก็มักจะให้คนใกล้ชิดอย่างลูกหลานเป็นคนสอนวิธีการใช้ให้ จากนั้นก็จดจำและใช้งานด้วยความเคยชิน แต่ตรงไหนสีอะไรและจะมีอะไรเด้งขึ้นมา โดยอาจไม่มีความเข้าใจอย่างแท้จริง ในกรณีแบบนี้เมื่อแอปมีการอัปเดต เปลี่ยนสี รูปร่างหน้าตา หรือรูปแบบการแสดงผล ก็จะทำให้เกิดความสับสนและไม่สามารถใช้งานต่อได้ แต่ในส่วนนี้เป็นทักษะที่ฝึกฝนกันได้ วิธีการคืออย่าใช้งานจากการจดจำ แต่ให้ใช้งานจากความเข้าใจแทน สาม สร้างช่องทางสื่อสาร สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ขั้นตอนต่อมาหลังจากมีอุปกรณ์และเรียนรู้การใช้งานเบื้องต้นได้แล้ว ก็ถึงเวลาของการสร้าง account หรือบัญชีออนไลน์ อีเมล เพจร้าน โปรไฟล์ตนเอง เพื่อให้สามารถติดต่อสื่อสารกับคนบนโลกออนไลน์ได้ รวมถึงเปิดช่องทางให้ลูกค้าหรือคนทั่วไปมาติดตามเราได้ด้วย ซึ่งการสร้างบัญชีก็ไม่ยาก ยิ่งปัจจุบันนักพัฒนาแอปพลิเคชันแต่ละรายต่างก็แข่งขันกันในเรื่องความง่าย ลดความซับซ้อนทั้งในการสมัคร Account และการใช้งาน และหลังจากมีบัญชีออนไลน์แล้ว ก็สามารถใช้ติดต่อกับคนในโลกออนไลน์ได้ ซึ่งในส่วนนี้สิ่งที่จะสร้างความลำบากต่อไปให้กับผู้ใช้งานมือใหม่ นั่นก็คือ password บางคนมีปัญหาเรื่องการจำ password และเมื่อจำไม่ได้ก็ต้องทำการกู้คืน password โดยการทำขั้นตอนการลืมรหัสของแต่ละแอปพลิเคชันก็จะแตกต่างกันออกไป แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะคล้ายๆกัน ตรงนี้ต้องระวังและหาโอกาสศึกษาหาหนทางหนีทีไล่ไว้ด้วย สี่ ลงมือทำ ขั้นตอนที่สุดคลาสสิกที่ทั้งมือเก่าและมือใหม่ต้องทำและทำซ้ำเป็นกิจวัตรอีกด้วย เพราะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล โดยเฉพาะพลังจากโซเชียลมีเดียมาช่วยขับเคลื่อนธุรกิจนั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างเนื้อหา ที่จะทำให้เราเรียกลูกค้าได้ เพิ่มยอดขายได้ และปิดการขายได้ในที่สุด สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเพื่อการขายโดยตรง อย่างเช่นครู นักแต่งเพลง นักเรียน นักศึกษา หลังจากที่มีบัญชีออนไลน์แล้ว ก็จะสามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อทำให้งานเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้ก็เป็นปัจจัยขั้นพื้นฐาน ซึ่งหากเราต้องการออนไลน์ก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้ก่อน ถือเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะหากเราต้องการพึ่งพาเทคโนโลยี พึ่งพาอินเทอร์เน็ต และแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆ เราต้องมีสิ่งเหล่านี้และฝึกฝนการใช้งาน สำหรับคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตเป็นประจำจนชิน อาจข้ามขั้นตอนนี้ไป แต่สำหรับมือใหม่ที่คาดหวังการพึ่งพาเทคโนโลยี ก็มีการฝึกฝนกันอย่างจริงจัง อย่างน้อยอีเมล ลองฝึกรับส่งอีเมล ส่วนแอปโซเชียลต่างๆ ก็ฝึกใช้งาน ลองโพสต์ ลองแก้ไข ลองลบโพสต์ ตั้งค่าการใช้งาน ทักษะเหล่านี้จะต่อยอดเราไปสู่การใช้งานในขั้นที่สูงกว่านี้ได้
หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการเจ้าสัวหัวดิจิทัล
เจ้าสัวหัวดิจิตอล
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สัปดาห์สุดท้ายของปีนี้นะครับ ฝากที่อยู่ไว้ให้เผื่อคุณจะติชมรายการแล้วก็เสนอแนะนะครับ รายการเจ้าสัวหัวดิจิทัล ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เรามีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ แล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแล โลกดิจิทัลนะครับ แล้วเจอกันในตอนสุดท้ายนะครับ ยังมี skill สำคัญสำคัญเรื่องที่คุณต้องศึกษา เรื่องที่คุณต้องรู้อีกเยอะนะครับ เราจะสรุปให้ในตอนหน้า แล้วมาดูกันว่าคุณจะปรับเปลี่ยนตัวเองในโลกดิจิทัลได้ดีแค่ไหน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเราเกาะติดอยู่กับโซเชียลนะครับ
ครับ
เอาง่ายๆ ใครเล่น Facebook ตั้งแต่ยุคสมัยปี สองพันหก
อืม
สองพันห้า สองพันหก เริ่มต้น Facebook ใหม่ๆ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วคุณ <coughs> มี Facebook Page ตั้งแต่วันนั้น
อืม
มันเป็นเหมือนการจับจองพื้นที่
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วเราเริ่มต้นตั้งแต่วันนั้นเนี่ย เราจะได้เปรียบคนอื่นเมื่อถึงปัจจุบัน แอปแต่งภาพที่ดีที่สุด
ฮะ
แล้วฟรีด้วย
นี่เลย
นะฮะ อันนี้ชื่อ Snapseed
Snapseed
คุณไปดูแอปแต่งรูปตัวอื่นนะ
ครับ
จะไม่มีเครื่องมือเยอะเท่า Snapseed
โอ้
Snapseed นี่สามารถตีวงตรงที่บริเวณที่ต้องการแล้วแต่งเฉพาะตรงนั้นได้
ปรับพฤติกรรมสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นโซเชียลเท่าใดนัก หรือไม่เคยใช้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์มาก่อน วันหนึ่งเกิดมีความจำเป็นต้องพัฒนาความสามารถด้านทักษะดิจิทัล เพื่อนำมาใช้กับงานของตนเอง